ก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ พบกับผมช่อง KENPAWAREZ นะครับ วันนี้นะครับจะมาทำของลื่นๆกันนะครับ ลื่นๆแบบไหนนะครับ แบบนี้ เพื่อนลองจับเวลาดูนะครับ ล้อลื่นๆแบบนี้ดียังไงนะครับ มันช่วยลดนะครับภาระเครื่องยนต์ด้วยนะครับ ก็วันนี้จะมาสอนทำนะครับว่า ทำให้ล้อลื่นๆแบบนี้เนี่ยทำยังไงนะครับ รถผมทุกคันนะครับล้อลื่นทุกคันนะครับ ที่จริงจะหมุนคันนี้ด้วยแต่ว่าเอาเป็นว่ามันลื่นแบบนี้แหละนะครับ ก็ ไปดูกันเลยไปว่าทำยังไง โอเคนะครับ วันนี้นะครับจะมาสอนนะครับก็คือ เราจะต้องทำการโมลูกปืนนะครับ โมยังไงนะครับก็ นี่ลูกปืนของเทน่าเนี่ยที่ผมจะทำเนี่ย เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังกันนะครับเทน่าแต่ว่าเรามาทำเรื่องล้อลื่นกันก่อนนะครับก็ให้เราทำการ ถอดลูกปืนนะครับล้อออกให้หมดเลยนะครับ ล้อหลังนะครับล้อหน้าก็ถอดได้นะเพื่อนนะแต่ว่าวันนี้ผมเน้นล้อหลังก่อนนะครับเพราะว่ามันสำคัญ ก็ เสียหน้านะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตนะครับว่าทำอะไรไปบ้างแล้วนะครับก็นี่ทำสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ มาดูกันเลยนะครับ คันนี้ก็ ลื่นหัวแตกนะเว้ยเพื่อนนะ ก็ไปนะครับไปดู นี่นะครับที่เราเตรียมไว้นะครับก็มีอะไรบ้าง น้ำมันนะครับไว้ล้างนะครับ ก็ อ่านะครับ แล้วทำยังไงอีกพี่ ก็ให้เราทำการนะครับถอดนะครับ มีแปรงสีฟันมีน้ำมันล้าง แล้วก็ ไอ้พวกเนี้ย ลูกปืน ทุกอย่างเนี่ย ให้เราทำการแกะออกมาจากล้อใช่ป่ะเออแกะแล้ว ดูดิ ก็วิธีทำก็คือ นี่ ให้เราทำการนะครับแกะออกมา แกะไอ้นี่แหละไอ้พลาสติกนี่แหละไอ้ที่ปิดซีล นี่เนี่ยนี่นะครับจะเป็นแบบนี้ แกะทั้งสองด้านเลยเว้ยเพื่อนๆด้านนี้เสร็จแล้วใช่ป่ะ ด้านนี้อีกนะครับ ดูดิ ก็เดี๋ยวผมแกะทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวให้ดูอีกที โอเคนะครับหลังจากที่เราได้แกะซีลกันฝุ่นออกเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้เราทำการล้างนะครับเอาน้ำมันล้างเลยนะครับ ล้างนะครับ ล้างมันไปนะครับล้างให้จาระบีเก่าเนี่ยออกให้หมดนะครับทุกตัวนะครับตัวนี้ด้วยนะครับทุกตัวเลยนะครับ แล้วก็มาดูความลื่นกัน อ่า ลื่นกว่าเดิมนะครับ ก็ให้เราทำการ อีกอันหนึ่งนะครับ ก็ล้างเหมือนเดิมนะครับก็ใส่น้ำมันไปนะครับแล้วก็ เอาแปรงสีฟันเนี่ยถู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 มันเข้าไปนะครับ นี่ทำแบบนี้นะครับ ก็คือถ้าทำก็หาอะไรรองไว้ก็ได้นะครับน้ำมันมันจะได้ไม่เปลืองนะครับ น้ำมันจะได้ไม่เปลืองไอ้เหี้ยเหมือนกับรถ น้ำมันล้างนะครับ ก็ ผมเนี่ยได้ถอดหมดเลยนะครับไอเนี่ย แกนเนี่ย ทั้งบูททั้งแกนอะไรผมถอดมาหมดเลยเพื่อนๆยังเหนืดอยู่นะครับ เพราะว่าล้างยัง ไม่เสร็จนะครับ ก็ทำแบบนี้แหละทุกตัวนะครับ ก็ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับก็ ผมล้างก่อนแป๊บหนึ่งโอเค โอเคนะครับ หลังจากที่เราได้ล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับมันยังไม่แห้ง ใครจะใช้ผ้าเช็ดก็ได้นะครับหรือใครจะ เป่าด้วยไอ้ปืนปืนลมก็ได้นะครับแต่ว่าผมขอใช้เป็นปืนลมดีกว่านะครับก็เป่าน้ำมันนะครับ ออกไปให้หมดนะครับ ผมรู้สึกว่าถ้าใช้ผ้าเนี่ยบางทีผ้ามันมี รอยเศษดินเศษหินอะไรเงี้ยเออนะครับ เพื่อนดูดิ โอเคนะครับ โคตรหนวกหูเลย จากนั้นทำยังไงต่อนะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งให้ไอ้ปั๊มลมผมมันเงียบก่อนนะครับ โอเคนะครับปั๊มลมผมเงียบแล้วนะครับก็ อันนี้ลืมเป่าแป๊บหนึ่ง เออนะครับก็มาดูนะครับ นี่ก็คือลูกปืนไม่มีน้ำมันไม่มีจาระบีเลยนะครับ เราเราต้องทำการหมุนดูนะครับ เพื่อนดูดิ ลื่นกว่าเดิมนะครับ มันก็ลื่นแบบนี้ทุกตัวแหละนะครับ ก็ลื่นกว่าเดิมนะครับก็ จากนั้นทำยังไงต่อนะครับ พวกซีลนี้ก็ เราเป่าอะไรเรียบร้อยแล้วก็ ตั้งไว้นะครับ นี่นะครับพระเอกของเราก็คือ จาระบีนะครับ ใครเกิดทันบ้างจาระบีอ่ายี่ห้อนี้ ดูดิสีมันนะครับ ก็ให้เราทำการนะครับ อัดจาระบีเข้าไปใหม่นะเพื่อนๆ นี่นะครับ อัดไปเลยนะครับเราค่อยเช็ดออกก็ได้นะครับ อัดไปเลยนะครับนี่อัดแบบนี้นะครับ อัดไปเรื่อยๆนะครับ อัดไปจนกว่า เราจะพอใจนะครับ นี่จะเป็นแบบนี้ใช่ป่ะเราก็เช็ดออกนะครับเพราะว่าเราปิดซีลอยู่แล้วนะครับ ก็มาอีกด้านหนึ่งครับด้านนี้นะครับ ปกติจาระบีสมัยนี้มันจะเป็นสีอะไรวะสีออกเหลืองๆอ่ะเออ นี่คือจาระบียันมานะครับ ก็บ้านผมเมื่อก่อนเลี้ยงกุ้งไง ไอเครื่องยันมาเยอะ นะครับตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะครับไอพวกเครื่องยันมาอะไรเนี่ย แต่ว่าไม่ได้ใช้แล้วนะครับเลิกเลี้ยงไปแล้วนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ ให้ชุ่มเลยนะครับ ก็ให้เราทำแบบนี้ทุกตัวนะครับ ให้ทำแบบนี้ทุกตัวเลยนะเพื่อนนะ ก็ พออัดกันไปแล้วใช่ปะ แบบนี้นะครับทุกตัวเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยว มาดูอีกทีนะครับ โอเคนะครับ หลังจากที่เราได้ทาจาระบีทั่วทุกอันแล้วนะครับนี่นะครับ ก็ให้เราทำการนะครับ เอาน้ำมันเครื่องนะครับหยอดลงไปนะครับ นี่หยอดแบบนี้นะครับนิดเดียวพอ รอบๆเลย อัดมันเข้าไปนะครับ ฝั่งเดียวก็ได้นะครับฝั่งเดียวก็โอเคแล้วนะครับ นี่แล้วก็หมุนสักรอบสองรอบนะครับเพื่อให้น้ำมันเครื่องมันกระจายได้ทั่วนะครับเพื่อนนะ จากนั้นนะครับ ก็ ด้านนี้นะครับก็ เราจะหยอดก็ได้ไม่หยอดก็ได้นะแล้วแต่นะครับ แต่ผมว่า หยอดสักนิดก็ได้นะครับ นี่นะครับเสร็จแล้ว แล้วก็หยอดมันเครื่อง อ่านะครับ มันจะอยู่แบบนี้นะครับมันจะ ฝืดๆนะครับเพราะว่ามันยังไม่โดนความร้อนไงพอโดนความร้อนมันก็ดีขึ้นนะครับ จะเป็นเหมือน ไอ intro ตอนแรกอ่ะ เป็นแบบนั้นเลยนะครับผมทำทุกคันนะครับรถผมนะครับ จากนั้นนะครับให้เราทำการใส่ซีลกันฝุ่นเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาน้ำมันเครื่องมาหยดทุกๆตัวนะครับแล้วก็เดี๋ยวใส่ซีลกันฝุ่นแล้วก็ มาดูกันนะครับ ว่าหน้าตาออกมายังไงโอเค โอเคนะครับเราได้ใส่ซีลกันฝุ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ จากนั้นให้เราทำการเช็ดเลย ก็บอกแล้วว่าเช็ดได้นะครับเพื่อนๆไม่มีปัญหานะครับ เช็ดให้มัน สะอาดเหมือนเดิมนะครับ ก็คือจาระบีเดิมเนี่ย จากตลับลูกปืนเนี่ยมัน ไม่ค่อยลื่นนะผมว่า เรามาอัดจาระบีใหม่เนี่ยมัน ผมว่ามันดีกว่านะครับ ไม่ต้องใช้ลูกปืนรอบจัดก็ได้เว้ยสูตรนี้ก็ใช้ได้นะครับ นี่เช็ดแบบนี้นะครับทุกตัวเลย ก็โอเคนะครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ นี่ มันจะเอ่อ หนืดๆหน่อยนะครับ ต้อง ไปใส่ที่ล้อแล้วก็ลองเอามาขับสักพัก เดี๋ยวเราไปดูที่ล้อกันไป โอเคนะครับก็นี่แหละพามาที่ล้อแล้วก็นี่เราเราก็ใส่กลับนะครับเราใส่กลับไปเลยนะครับ นี่ทำการใส่กลับไปนะครับ ก็ เหลือ เทน่านะครับก็เหลือขึ้นล้อนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ นี่ขึ้นก้านเนี่ย ก็เนี่ยผมใส่นี่เสร็จนะครับพอเราทำแบบนี้นะครับเสร็จปุ๊บใช่ป่ะ เราจะได้แบบนี้เว้ยเพื่อนๆลองจับเวลาดูนานป่ะ ก็จริงอยู่นะครับว่ามันไม่มีโซ่นะครับแต่ว่า เดิมๆแบบนี้เนี่ยวิ่งไอ้ รอบวงมันหมุนแบบนี้เนี่ยก็ดีแค่ไหนแล้วนะครับ แนวแนวลูกปืนรอบจัดอะ แต่นี่คือลูกปืนเดิมเรามาโมนะครับเออนะครับ ก็นานอยู่นะครับก็ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะเพื่อนๆขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับที่กด subscribe ให้ช่องผมนะครับ ก็ความรู้ดีๆนะครับมีอีกเพียบนะครับก็ ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ